ว่าหัวใจของเก้ากระหม่อมธนายุทธคนนี้รักเพียงฟ้าหญิงเพียงคนเดียว ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกและเก้ากระหม่อมมาช่วยไม่ทันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นพะยะค่ะ
เออ
ไอ้เรื่องนั้นนะยังไม่ทันคิด แต่ก็ดีที่วันเนี้ยเธอมาได้ทันเวลาพอดี ไม่นั้นก็คงแย่แน่
ต่อไปนี้จะไปไหนมาไหนน่ะต้องบอกเก้ากระหม่อมก่อนนะพะยะค่ะเก้ากระหม่อมจะได้เป็นองครักษ์ดูแลฟ้าหญิง
ๆดีแล้ว
ถ้ามึงเป็นองครักษ์กูขอเป็นบ้านนาได้ไหม
เฮ้ย คนละอย่างกัน
ติดกันนะ
คนละอย่างกัน แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน่ แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ ดอกบัวงามขยับดอกใบ ไว้ แกว่ง
พูดพูดพรำพรำพี่เอ่ยคำย้ำไม่ยังหยุดว่าสวยที่สุดว่าหนู งามดุจบัวแดงใจ เพิ่งน้อยมันรุมต่อยแรงแรง
สวยไหม
ถ้าพี่ มาแกล้งมาทำจีบสาวเจ้า บึง
น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงสาตึงสาตึง
ตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลางบึง
หนีตายไว้บึงเลยอดดึงบัวแดงโอ้มึงอย่าตั้งใจดูเกินไปปะเนี่ย
จะเด็ดบัวบึงพี่ต้องใจถึงกันสักหน่อย
กูเขินหมดแล้วเนี่ย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง
ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซ
เรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรง ไปเด็ดบัว ขึ้นเฝ้ากันไปยะค่ะ ไปยาวโอ้โห ไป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 เออ